เนี่ยเขาก็เรียนหนังสือหมดเลยเขาถามว่าสีไม่ไปโรงเรียนเหรอบอกไม่เอาไปทำไมอ่ะโรงเรียนต่างไม่เรียนหรอกพจนานุกรมไทยมันไม่มีภาษาหรอก แต่ทุกคนเรียนพี่น้องในครอบครัวไปสีบ้าเลยนะเชื่อไหมเขาพูดถึงทุกวันนี้มันน้องสาวที่เดินหลวงก็จะพูดตลอดว่าสีมันบ้าสีมันบ้านี่นี่พูดอดีตที่ฟังสีมันบ้าเออกูก็บ้าแต่กูอ่านหนังสือภาษาไทยเป็นด้วยเออกูเป็นตรงไหนตรงไหนอ่านออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราอ่านออกจริงอ่ะเออเรารู้ เอ๊ะไอ้นี่มันไม่เรียนหนังสือแล้วเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยก็ เสียงั้นทำไมเธอไม่ได้เรียนหนังสือไม่ใช่เหรอบอกว่าใช่เอาแล้วเธออ่านได้ยังไงอ่ะแล้วก็มาเขียนเนาะก็เขียนหนังสือแล้วก็ให้เราอ่าน นี่ตัวนี้ตัวนี้สะกดพ่อแม่ใส่ตัวอะไรแล้วก็เนี่ย ใช่ไหมแล้วก็บอกเราก็เขียนให้เขาดูว่าเนี่ยสระแอสระเอสระแอไม่เอกอ่าแล้วก็หมอมาเขาอ่านว่าแม่เออแม่ไหมอ่ะเราเออพูดนะว่านะจริงนะแบบไม่รู้ มันตอนเด็กๆจะเราไม่ค่อยจะไปสนใจอะไรมากนะ แต่จะนั่งเขียนแต่ในดินอ่ะเพราะมันไม่มีมันไม่มีอะไรไม่มีกระดาษในอดีตไม่มีกระดาษเราเรามีดินนะเราไม่เทดินจะนั่งเขียนแล้วก็ขุดเป็นหลุมอ่ะขุดเป็นหลุมเป็นล็อกล็อกล็อกแล้วตอนนั้นน่ะ จิตใจคิดว่า โลกใบนี้มันมันเป็นไปได้นะตอนนั้นคิด แล้วก็จะก็ดินเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมใช่ไหมเป็นแอ่งเป็นแอ่งเป็นแอ่งเราก็จะเปรียบของในตัวเราเองว่าเออดวงจันทร์มันต้องมีหลุมอ่า ดาวอังคารมันต้องมีหลุมคิดเองนะไม่ได้ว่ามาปรุงแต่งอะไรนะเพราะเราไม่รู้ไงเราเด็กไง เออแล้วเข้ามาพอจนโตมาวันเนี้ยอายุก็หกสิบกว่าเนี้ย ถึงได้รู้ว่าอ้าว ดวงจันทร์มันมีมันมีเป็นหลุมเป็นโบกเป็นแอ่งเหรอดาวอังคารเป็นแบบนี้นี่อันนั้นเมื่อเขาไปตรวจแล้วใช่ไหมเมื่อเขาขึ้นแล้วอาจารย์ไอ้วิทยาศาสตร์เก่งแล้วใช่ไหมเราก็รู้แล้วมาวันนี้เขามานั่งคิดเอ๊ะทำไมเมื่อก่อนเราเด็กๆทำไมเรารู้ได้ไงว่าเราต้องขุดเป็นหลุม